นางสังเวียน ลำใย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เกิดที่จังหวัดปทุมธานี ได้ศึกษาเล่าเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ณ โรงเรียนวัดเจริญบุญ ได้สมรสกับนายเชน ลำใย บ้านเกิดของนายเชน ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี มีทายาทสืบสกุลจำนวนสองคน บุตรคนที่หนึ่งนางกัญญภัค รุ่งเรือง สมรสแล้วมีบุตรสองคน บุตรคนที่สองนายอนุชา ลำใย สมรสแล้วมีบุตรหนึ่งคน ชีวิตการทำงาน ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำ ตำแหน่งนักการภารโรง บรรจุตั้งแต่วันที่ สาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนวัดเจริญบุญจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด สี่สิบ ปี ตลอดการทำงาน มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ มุ่งมั่น มานะ อดทน มีผลงาน คุณลักษณะการปฏิบัติงาน เป็นที่ยอมรับ เป็นแบบอย่างได้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง ได้เข้าร่วมการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น งานไม้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาม เข้าร่วมรับการฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น งานเชื่อม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ ได้เข้าร่วมโครงการปทุมธานีเขตสอง เปิดบ้านการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้า ได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่น และนักการภารโรงดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง